โอเคพี่น้อง เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านห้วยดำ หรือว่าบ้านบ่าวตูนนี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลัง มาอัปเดตนำกันพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาสู่ช่องบ่าวมิก channel ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมิกเนาะโอเคพี่น้อง อ่าก็ถือว่า ทางบ้านบ่าวตูนนี่พร้อมกันพี่น้องเอ้ยคนหลายเติบ บ่าวมิกสิเข้าไปซอยก็ <laughs> โอ้ย จนว่าบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันหลายคน มันเขาบ่แบ่งเป็นสองกลุ่มพี่น้องถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มอาจอาจจะไวกว่านี้ นี่เขา เฮ็ดกลุ่มเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ผสมปูนหลายเลยเนาะ ผสมปูนกัน โอเคพี่น้อง เออ สี่ต้นนะพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่ ตอกไม่จ่าย อ่าสบายดีเด้อ ได้ <coughs> หนาวลีมาตอนเช้าเนาะ เออ บ่าวตูนเนาะ คือว่าคือว่าคนสิบ่หลายหลายเติบเนาะ เออ
ตัวนี้ใส่ข้างนี้ ครับครับที่ยอดตัวนี้ ตึง ลมลมทางอื่นหรือยาว
พ่อบ่ไม่จ่าย
ลมทางเฮา
จักจักโต
ทางนี้ก็ได้
หกสิบอ๋อ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่มีกระด้นเราบ่ได้เข้ามา ทาง บ้านบ่าวตูนนะ โอเคพี่น้อง ต้นที่ หกพี่น้องเอ้ย ຖືວ່າສາມັກຄີກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄົນ ກອດເລີຍໂລດເສົາ <laughs> ຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍ ຕົ້ນທີຫົກ ຍັງອີກ ສິບສອງ ເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມຕອກຈະຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຂຶ້ນຢຽບບ່າກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ
ໄດ້ແລ້ວ
ຕົ້ນທີຫົກ ຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນທີເຈັດ ໃສ່ຈ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຄັນວ່າມີລາຍເຊັນຫັ້ນ ມານັ້ນມັນຊິໄຜ
ຖືວ່າເກີນຄາດໝາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຄວາມຫຼາຍ ໃສ່ຈ່າຍກ່ອນ ໃສ່ຈ່າຍກ່ອນ
ກໍແມ່ນຢູ່ໄວລຸ້ນ ແຕ່ວ່າຫຼາຍຄົນນີ້ແລ້ວແບບມັນກິນກິນບາດດຽວແລ້ວມັນໄປ ມັນເວັດຄຸ້ມ ອາຍຸອາຍຸເວັດຄຸ້ມເດ້ ມາຂຶ້ນຄືບາງຢ່າງ
ຕອນນີ້ກໍປະສົມປູນຖ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າປະສົມເທື່ອດຽວຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ.
<coughs> ตักหินตักทราย ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่ สิบเอ็ดต้นนี่แหละ ตั้งแล้วเจ็ดต้นเดี๋ยวนี้ จักล้อละใส่นี่ สิบสองล้อ อ๋อ ผสมเทื่อเดียวหลายแล้วเนาะ <laughs> เออ ถือว่าบ้านบ่าวตูนนี่พร้อมกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งคน โอ้ ถือว่าคนมาซอยบ่าวตูนหลายพี่น้องเอ้ยแต่ อ่ะ เสาที่แปดพี่น้อง ต่อขึ้นอีก อืม ว่าพี่น้องทางบ่าวตูนมาซอยหลายพี่น้องเอ้ย อืม เสา เสาค้ำเสาคูนเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่บ่าวมิกก็บ่ได้ถ่ายตอนนั้น ให้ทางทีมงานถ่ายเลย นี่จะเป็นต้นที่แปดแล้วพี่น้อง ยังอีกสิบต้น ก็มอๆแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเติมน้ำใส่เลยล่ะ จักสอบเนี่ยผสมอะ
สี่สอบ
สี่สอบ โอ้ แต่ว่าผสมสี่สอบพี่น้อง บ่าวตูนสิเอาไม้แป้นเฮ็ดจ่ายพี่น้องเอ้ย อืม ต้นต้นเป็นต้นที่แปดพี่น้อง ยังอีกสิบต้นพี่น้อง ว่า สิบแปดเสาเนาะ โอเคพี่น้อง บ่าวมิกก็ บ่ได้นับคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ มันตกอยู่สิบห้าเสาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวมิกนับเสาว่าสิบแปดแต่ว่าบ่าวตูนใส่แต่สิบห้าเสาพี่น้องเอ้ย สิบห้าเสา นี่ก็ยัง อีกเจ็ดต้นพี่น้องเจ็ดต้นก็ถือว่า ย่อเสาสำเร็จพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ต้นที่เก้าต่อพี่น้องพี่น้องเอ้ย ยังหกต้นพี่น้อง แต่ว่าเสาโซ่ทางหน้านี่บ่าวตูนสิเฮ็ดที่เนาะพี่น้องเนาะ เป็น โมเดิร์น ถือว่าสามัคคีกันอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคนะ อ่ะสบายดีเนาะ มาดนน่ะติ
แม่น
อืม
จะได้นี่บ่มิ
นะ
จะมากับไผล่ะ
บ่มิกบ่ มากับสาวนิดสาว นุ นาแฟมิลี่
อ๋อไปไสล่ะเพิ่น
เพิ่นเพิ่นว่าไปเฮือน
บ่ตูนบ่
บ่าวตูนพู้นแหละสิแม่นไปซอยเขาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ่ จั่งซี้ล่ะ ก็ถือว่า คนหลายพี่น้อง
แม่นๆ
<laughs>
ใครอยู่ดอก
เออ
บ้านเพิ่นมาซอยก็ ยังระดับสามสี่สิบอยู่
สามสิบได้อยู่
อ่าประมาณสามสิบ
อืม ประมาณสามสิบปลาย
ง่ายอยู่ แต่แค่นี้มันมีแรงงานหลายเนาะ
อืม แต่ว่านั่นติผสมปูนถาเลย
มีแต่
อืม
แค่นั้นแหละเอาปูนมาลง
อืม ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອກຈ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຸມຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ອັນນັ້ນເລີຍ ถือว่า ຄືຊິແມ່ນເຈີຫີນໃຫຍ່ຕາມເບິ່ງຂຸມຕົວນີ້ນະ ຂຸດບໍ່ໄດ້ ອືມ
โอ้ได้บ่
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຊິເສັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກຫົກຕົ້ນ ຖືວ່າສຳເລັດພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນທີ່ເກົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ
เจ้เครื่องเด้อ
เครื่องเครื่องไปเยอะๆเด้อ
ກາງແມວ <laughs> ເรียกว่ากางแมวทันสมัยเลย
ตะปังก็เยอะตะปังก็เยอะ กลับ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 เด้อกลับเด้อที่ตั้งเด้อกลับเด้อ
ທາງນີ້ກໍມາປູນໄວ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ຳໄວ້ ແຕ່ວ່າຄັນວ່າຕິດຕັ້ງແລ້ວກໍມັນໄດ້ເທເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງແຕ່ຫາຕົ້ນເອງ ທາງອ້າຍລາວກໍເຕີມນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າສາມັກຄີທາງພີ່ນ້ອງບ່າວຕູນມາຊ່ອຍຄົນໃນບ້ານນະ ແຕ່ວ່າກໍມາຫຼາຍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອກຈ່າຍບໍ່ເຖິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນສູງ ຕໍ່ຂຶ້ນຢຽບບ່າກັນພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າມີກວ່າ สิบแปด ຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ມານັບຄຸມແລ້ວບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າຍິນແຕ່ຊ່ວງນັ້ນນະ ບ່າວຕູນຊື້ สิบแปด ຕົ້ນ ກໍຄິດວ່າຈະໄດ້ໃສ່ໝົດເນາະ ແຕ່ທາງບ່າວຕູນກໍເພິ່ນໃສ່ໄດ້ແຕ່ สิบห้า ຕົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຍໍເສົານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ตั้งเลยอ่ะ กันกันเลยจะมาตั้งเลยตั้งเลย
ຕົ້ນທີ สิบเอ็ด ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຫາມໄປເນາະ ແຕ່ວ່າໂຈມມາແລ້ວກໍຍໍເລີຍພີ່ນ້ອງ.
กลับเด้อกลับเด้อกลับเด้อไปเด้อ ตั้งเด้อ ที่มันละตามจะไหนก็ตะปัง
ตายตายอยากเลยจ้ะ
ใช่ปวด ปวด
ຕົ້ນທີ สิบเอ็ด ພີ່ນ້ອງ ຍັງແຕ່ สี่ ຕົ້ນກະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍໍເສົາບ້ານໃໝ່ແຫຼະຂອງບ່າວຕູນເນາະ.
กอกลองกอกอะไร
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບ່າວມິກເອງກໍອັບເດດໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນື່ອງຈາກວ່າໂທລະສັບບ່າວມິກກໍເປັນລຸ້ນເກົ່າແນ່ເນາະ ແຕ່ວ່າການໃຊ້ງານກໍຫຼາຍປີເຕີບ ແຕ່ວ່າອາດຊິອັບເດດໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄວາມຈຳບ່າວມິກເອງກໍເຕັມເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າອັບເດດເກີນນີ້ກໍເດ້ງອອກ ເອົາໄປມາເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງສີ່ຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າສຳເລັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອກຈ່າຍໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ปูนก็มาเรียบร้อยพี่น้องนี่ ถือว่าเขาผสมสี่ศอกเทื่อเดียวเลย ว่าหลายเติบผสมเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเทิงแห่เทิงทรายนี่ก็ถือว่าสมควรแล้วนะ แต่ว่าคะแนนแต่ว่าทางบ้านบ่าวตูนเขามาซอยหลายพี่น้อง ถือว่าสามัคคีกันดีพี่น้องเอ้ย ก็ชมเชยนำบ่าวตูนเพิ่น มาเอาต้นที่สิบสองอีกพี่น้องเอ้ย นี่ละ อืม ถือว่าหลายคนพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมิกก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ดีใจนำทางบ่าวตูนเพิ่นที่ได้บ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้ย่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นก็ขอให้บ้านหลังนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆ บ่ว่าเงินคำก็ขอให้ไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ย อ่าก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี ทางบ่าวมิกบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ยินดีเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวมิกแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะ ก็ขออวยพรใส่ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดหน้าที่การงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นพี่น้องเอ้ย เงินคำไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยสุขกายสุขใจไปเมื่อหน้าสาธุพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้บ่าวมิกก็สิได้ขอตัวลาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าความจำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อัปเดตได้บ่หลาย ก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องไว้ให้ทางบ่าวตูนเพิ่นอัปเดตต่อยังแต่สามต้นพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลา ก็สิบ่ได้เห็นหน้าบ่าวมิกดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้บ่าวมิกพี่น้องเอ้ย อืมอย่างโทรศัพท์บ่าวมิกก็บ่มีกล้องหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง อ่า บ๊ายบาย